โอ้ สวัสดีค่ะ
อาเจริญธรรมลูกเออ
ค่ะ เป็นจั่งใดปู่ อั่น คนไปหลายบ่ค่ะ
อ่า
คนไปหาหลายบ่จ้า
โอ้บ่ปูมันอันนี้อยู่บ่ได้บ่ได้อันนี้ดอกปูมันหลบอยู่เออเออ
จ้า <laughs> ได้ลี้เอาเลขเลยบ่ค่ะปู่
เออเออ
อืม งวดนี้ งวดนี้ก็ได้คือเก่าเนาะปู่เนาะ
เอาได้คือเก่าเออ
ติ ปู่ก็ดังจน
เออ
จนเจ้ามือบ่ขายแล้วคันเลขปู่เนาะ <laughs>
มันธรรมชาติมันเป็นของธรรมดา
งวดนี้ปู่เอาเอาในกระโปคือเก่าบ่จ้า
มันออกจากนี้ไปแล้ว เออเออ
เป็นจั่งใดแหน่ปู่
เฮ็ดไว้ในจังน้อยเพราะว่ามันเออขับขันก็เลยเฮ็ดไว้แน่เออ
โอ้ คับขันเลยบ่ปู่งวดนี้
เออ
<laughs>
เออเออเออ
เป็นจั่งใด อั่น เขาบ่อยากให้เฮ็ดบ่ปู่
ฮะ
เขาบ่อยากให้เฮ็ดเลขติปู่
แมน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 
มันถูกดู๋หลาย เจ้ามือก็บ่อยากให้เฮ็ดว่า
เออ
ปู่ก็ไปหลอยเฮ็ดคือเก่าบ่จ้า
คือเก่าคือเก่า
<laughs> โอ๊ย เหลือโตนปู่เนาะพี่น้อง
เออเอามีทรัพย์ในดิน
ปู่ ปู่ไปเฮ็ดเอามื้อใดจ้า
อ่าได้เมื่อคืนเออเอาเอาเมื่อคืนนี่ละ
โอ้ ปู่เอาด่วนด่วนนะคะ ปล่อยก่อนดังก่อนคือ
อ่าอ่า
ปู่ได้ปู่ ปู่จะฟ้าวปล่อยเลยเนาะ
อืม
อันนี้เป็นปู่ฤาษีเนาะค่ะ
เออแมน
อันกระโปงบักพร้าวเด้งคือเก่าบ่ปู่
อ่ะคือเก่าคือเก่าเออ
งวดนี้ชัวร์บ่จ้า มั่นใจบ่ค่ะ
ไหวร้อยเปอร์เซ็นต์หมดละเออ
โอ้ สาธุเนาะ พอได้ร่วมบุญนำเนาะปู่เนาะ
เออเออเออมันเกี่ยวพรรษาแล้วโอ้ก็เลยเออเดี๋ยวเก็บเออ
จ้า
ลูกให้หลานลองเบิ้งลองเบิ้ง
ค่ะ พอได้สร้าง สร้าง สร้างโบสถ์บ่ปู่
คือเก่าละ
บ้านวัดปู่นี่อยู่เทิงภูเทิงเขาพู้นบ่ค่ะ
เออเออเออ
โอ้ ทางขึ้นไปยากบ่ปู่
ปูมันสายบุญดอกปูสายบุญเออสายบุญสายเออคือว่าเพิ่นวัดว่าอารามเพิ่นเพิ่นก็ตั้งอยู่แล้วล่ะแต่ว่าปูเป็นสายสายซอยสายเสริมเออ
โอ้จ้า อืม
สายเป็นตัวเลข
ค่ะ ได้โชคได้ลาภก็ไปสร้างวัดช่วย ช่วยทางพู้นบ่จ้า
แมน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 เออเออ สายบุญ
เลขนี่เป็นเอาเอาอยู่นำภูมิเลยบ่ค่ะภูมิวัดเลยบ่ค่ะ
เออคือเก่าละเครื่องคู่คือเก่านั่นละ
อืมแปลว่าวัดปู่อยู่เทิงภูเขา
เออ
ป๊าดเบิกทรัพย์สิไปฮอดบ่นี่
เอิ้นเพิ่นมาเรียกเพิ่นมาไหมบ่บ่ได้ไปลงหม่องเก่าได้
ฮะ
เออเออ
หม้องใหม่บ่ปู่
เอา หม่องไม้หม่องไม้แต่ว่าเพิ่นก็มาเบิดทั้งองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นน่ะล่ะ
จ้า
เออ
เบิกทรัพย์ก็บ่ทันเคยไปจักเที่ยหม้องปู่ฤาษีอยู่
สวดสวดสวดเบิดขึ้นคือเก่านั่นละเอาเบิดขึ้นคือเก่านั่นละเออ
จ้า
อืมอืม
คือคักแล้วชัวร์แล้วเนาะปู่
แม่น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 
คือโค้งสุดท้ายนี่บ่มีบ่ปู่สิมีอีกบ่
เออแล้วแต่ลูกเด้อแล้วแต่ลูก
ค่ะจั่งค่อยโทรย้ำกันใหม่เนาะเผื่อมีเพิ่ม
กันยัง เออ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 กันมันเออแต่ว่าบอกเอาของปูน่ะมันบ่เปลี่ยนหรอก
โอ้รอบเดียวแล้วเลยบ่ปู่
เก้างวดกันได้คำได้คือคำหนักออกแล้วก็คือจบโป่งเดียวจอด
จ้า โอ้โค้งเดียวจอดเลย
เออ เออเออ
บ่เว้าดู๋ตัวนี้เนาะปู่เนาะ
บ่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 
อืมแสดงว่าคือเลขชุดนี้แล้วเลยบ่มีโค้งสุดท้าย
แม่นแม่นครับผมผู้ตายก็แล้วแต่ลูกสิโทรมาถาม
จ้า
เออ
ได้ตัวใดเหรอปู่บัดนี้
ได้ทำ ฮะ
ปู่ได้ตัวใดแน่ค่ะจ้าเอาเลยจ้า
เอาเลยบ่ เออเออเออเอาสองสี่
ฮะ
สองสี่
ล่าง
ล่าง
ล่างบ่ปู่
ศูนย์เออศูนย์แปดศูนย์บนเออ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 
ศูนย์แปดศูนย์กับสองสี่
เออ
ถูกต้องเนาะ
อ่า
ป๊าดมีสี่อีหลีเนาะปู่เนาะ
เออตัวกระเด้งปึ้งหรือเท่านั้นละเออ
อืมงวดนี้อั่นเบิกทรัพย์ซื้อสองสี่นี่ล่ะปู่หลาย
เนาะเอา
งวดก่อนน่ะ
โอ้
มันสิมาย้อนหลังบ่เนาะ
อืมอืมอืมมันก็เป็นได้
มีบัดนี้ มีมีส่ำนี้บ่ปู่สองตัวนี่
เออมันไม่ไม่จำไม่ได้ไม่จำไม่ได้เออปูบ่เอาหลายได้
จ้าบัดสามตัวนี่เราขยายเอา
อืมอืม
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สองหางเท่านั้นเนาะ
เออ เอาละ
อืมศูนย์แปด
เอาคือเขานั่นละเออ
ศูนย์ศูนย์เลขบ่หลายเนาะปู่
จากมองเนี่ยมันบ่เคยผ่านแต่เกิดหรอกว่าอันนี้เป็นสมบัติเก่ามันพอเชื่อถือได้อยู่คือเก่านั่นล่ะเออ
อืม เป็นสม เป็นอันเจดีย์เก่าบ่จ้า
ฮะ
เป็นของเก่าของโบราณจั่งซี้บ่จ้า
เออสมบัติเก่า
อ
มันื
ม
เป่าละมันก็เรื่องยาวเนาะแต่กี้ผู้ก็เดินธุดงค์บวชเป็นพระ
จ้ะ
ไปได้มาจากผุนละเออไหนมานโมงูผ้าไปเอาไปนั่งขอน้ำผีน้ำสางก็ได้ ไม่เจ้าไม่จอมอยู่เออแต่พูดถึงแล้วก็เอามาลำบากเนี่ยแค่นู้นละเออ
อืม ค่ะ เหล็กไหลนี่บ่ปู่
มันเป็นเทพรูปเหล็กไหลเออ
ปู่ไปเอาในถ้ำพู้นบ่ค่ะ
ไหว มันก็ให้ทำหมดแล้ว
อืม ไปทำพิธีอัญเชิญลงมาจั่งซี้บ่จ้า
เออ เออมันมีงูจงอางไงมีจงอางเออรับสมรักษาทุกมุ่นสมบัติตรงนี้ไว้อยู่จงอางเออสองโต
อืม
เลยนั่งแผ่เมตตาแล้วก็เฮ็ดพิธีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ละเออมันบอกไปมันก็เรื่องยาวเนาะเออเอาเอา
จ้า สั่วสิได้เหล็กไหลมาบ่ธรรมดาเนาะค่ะ
พอแล้ว
โอ้ ปู่เลย ไผบูชาเท่าใดก็บ่ขายแม่นบ่ปู่
อืม บ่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 
<chuckles> ค่ะ สาธุ เข้าสามตัวเนาะปู่เนาะ
เออมันเป็นวิชาซองหลวงน้ำทำซองคนเรียกว่าทำซองซองเออนี่ละซองเหล็กไหลซองเป็นอ่าให้พุทธคุณพุทธคุณเป็นมาทางนี้
อืม
อืม
ค่ะ ค่ะ เอา
เอาเอาเอา
สาธุเนาะค่ะปู่ มันหมานเนาะค่ะงวดนี้เนาะ ค่ะ อวยพรเอฟ
อ่าอ่า
ซี แหน่ค่ะปู่
เออกะขอให้เออ เอฟซีเนาะเออของเบิกทรัพย์บอก
จ้า เบิกทรัพย์โอปอ
ที่ได้ เออโอปอ
น้องกับนิว จ้ะ
เออโอปอเบิกทรัพย์หน้าที่และ
นิว น้องนิว
ทีมงานทุกคนให้มีความสุขความเจริญเด้อได้รับทรัพย์รับโชคกันโกหนาเด้องวด
กับน้อง จ้าสา
เออ ได้สร้างน้ำทำบุญ
ธุ
ครับเป็นแนวทางปู่นะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางของปู่ฤาษีนะครับผมครับแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับผมปล่อยต่อเลยนะครับผมปล่อยก่อนดังก่อนนะครับ
โอ้ยลงอัน
เอฟ ซี ปู่ว่าอย่างนี้เนาะครับยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ปู่ฤาษีนะฮะครับ นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ